สวัสดีครับวันนี้เกมบรีผมครับ Mister K วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ครับหนึ่งในเหล่าควินซี่ครับ gremmy ครับ gremmy ครับเป็นตัวละครครับที่ได้รับพลังจากจูฮาบับนะครับซึ่งพลังที่ได้รับมาครับคืออักษรตัว V นะครับหรือก็คือ The Visionary นะครับถ้าแปลเป็นไทยครับก็คือผู้มีทัศนวิสัยนะครับแต่ในที่นี้น่าจะเป็นผู้มีจินตนาการเหลือล้ำซะมากกว่านะครับก็ชื่อเต็มๆก็คือ gremmy The Visionary นะครับ ซึ่ง gremmy ครับรูปร่างหน้าตาก็คือเป็นเด็กหนุ่มผมทองใส่ฮู้ดขาวใช่ไหมครับก็ดูค่อนข้างจะดูเท่ดูขรึมมากๆครับแต่ร่างที่เห็นร่างนี้ครับไม่ใช่ร่างที่แท้จริงนะครับเพราะร่างที่แท้จริงนั้นคือร่างนี้ครับ gremmy ครับร่างที่แท้จริงก็คือสมองครับเป็นแค่สมองก้อนหนึ่งครับแต่เป็นสมองครับที่ได้รับพลังจากจูฮาบาบนะครับซึ่งพลังนั้นสามารถทำให้ gremmy นั้นสามารถจินตนาการครับ จินตนาการสร้างความคิดให้กลายเป็นความจริงนะครับเลยสามารถสร้างร่างเนื้อออกมาได้หรือสามารถปล่อยพลังครับโดยแค่ความคิดครับสมมุติแค่คิดว่าอยากให้มีอุกกาบาตตกอุกกาบาตก็ตกลงมาครับแค่ใช้ความคิดในการโจมตีครับซึ่งผมคิดว่าพลังของมันนั้นค่อนข้างจะโหดมากๆและก็ดูโกงมากๆครับแค่คิดก็สามารถชนะได้แล้ว ส่วนในเกมครับตัวละครตัวนี้ครับสามารถหาได้จากกาชาพันปีกาชาของมันเท่านั้นนะครับไม่สามารถหาได้จากกาชาปกติหรือจากตั๋วฟรีนะครับกาชาปกติหรือตั๋วฟรีไม่มี gremmy ตัวละครตัวนี้ครับต้องหาจากกาชาพันปีของมันเท่านั้น gremmy ครับเป็นสายตี skill นะครับซึ่งเป็นสายตี skill แบบระยะไกลแต่การตีของมันครับผมคิดว่ามันไม่ค่อยไกลมากนะครับจะเน้นออกเป็นแนวกลางๆซะมากกว่าระยะกลางๆนะครับซึ่งมีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่แปดร้อยหกนะครับดั้งเดิมนะครับอยู่ที่แปดร้อยหกซึ่งถือว่าเยอะมากๆ skill ผู้สังหารก็คือจะโจมตีพวกอลันคาแรงขึ้นครับ skill ลิงก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill อาร์ บี ครับก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีของไม้ตายครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมี skill ที่ค่อนข้างจะพิเศษมากๆครับก็คือ จะกันสถานะทุกอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กันทุกอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นไฟน้ำแข็งสายฟ้าพิษเพิร์ดนู่นนี่นั่นครับกันทุกอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าดีมากๆซึ่ง skill แบบนี้ครับจะมีแค่สองตัวเท่านั้นในเกมครับตอนนี้นะตอนนี้มีแค่สองตัวเท่านั้นครับในการกันทุกอย่างอย่างนี้ ซึ่งหมายความว่าครับ gremmy ตัวละครตัวนี้ครับสามารถเอาไปลงด่านที่มีน้ำแข็งด่านที่มีกับดักที่เป็นพวกกับดักไฟสายฟ้าพิษสามารถเดินแช่บ่อพิษบ่อไฟ ได้แบบไม่ติดไม่โดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นการโจมตีของศัตรูเราจะได้รับ damage อยู่ครับได้รับ damage อยู่แต่จะไม่ติดน้ำแข็งหรือจะไม่ติดไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกบ่อไฟบ่อพิษอะไรพวกนั้นเราสามารถเดินผ่าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่ไม่ติดพวกนั้นเลยค่อนข้างจะดีมากๆครับแล้วก็มีการเพิ่มระยะของการตี skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีการเพิ่มฮิตของการตี skill เพิ่มขึ้นหนึ่งฮิตและทำให้ติดไฟครับกับเลือดไหลนานขึ้นสองวินะครับ ซึ่ง skill การโจมตีนั้น skill หนึ่งครับจะติดไฟ skill สองจะติดเลือดไหลนะครับแล้วก็สามติดไฟไม่ตายติดไฟการตีธรรมดาก็ติดไฟนะครับและ skill ไม่ตายของมันครับมีผลทำให้สามารถฟื้นคืนชีพได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งรอบนะครับพอกด skill ไม่ตายไปครับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมครับสามารถตายเกิดได้หนึ่งรอบนะครับค่อนข้างจะดีมากๆเลยซึ่ง gremmy ครับเป็นตัวละครครับที่สามารถเอาไปลงเล่นในโหมด co-op ครับได้ดีมากๆครับเพราะสามารถช่วยเพื่อนได้ดีมากๆซึ่ง skill ไม่ตายของมันนั้นผมแนะนำนะครับพอเริ่มเกมเริ่มด่านมาถ้าเจอบอสตัวแรกให้กด skill ไม่ตายของมันก่อนเลยครับ ตัวเองครับและเพื่อนในทีมครับจะได้มี buff ตายเกิดได้ฟรีๆหนึ่งรอบนะครับจาก skill ไม่ตายของมันนะครับถือว่าเป็น skill ไม่ตายที่ช่วยเพื่อนและช่วยตัวเองได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนรูปภาพของ gremmy ครับก็จะมีประมาณนะครับซึ่งเป็นรูปภาพที่ดูค่อนข้างจะอลังการมากๆครับเพราะด้านหลังครับด้านหลังของมันนั้นที่แสงส้มๆนั้นก็คืออุกกาบาตนะครับเป็น skill ที่ gremmy นั้นใช้โจมตีเจ้าเคนปาจินะครับก็เป็นตัวละครที่มี skill อลังการมากๆทั้งในมังงะและในเกมนะครับยังไงครับก็ไปดูสกง skill กันเลยครับแต่บอกเลยครับว่าตัวละครตัวนี้ครับ skill อลังการโคตรๆครับ มาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมจัดการศัตรูกลุ่มนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ เริ่มจากการตีธรรมดาครับการตีธรรมดานั้นค่อนข้างจะสวยงามโคตรๆครับ skill หนึ่งครับ skill สอง และก็ skill สามครับ ซึ่ง gremmy ครับเป็นตัวละครครับที่ skill ค่อนข้างจะวงกว้างมากๆนะครับแต่ไม่ไกลมากเนาะ skill หนึ่งครับจะเป็นการโจมตีไปด้านหน้าครับซึ่งวงกว้างมากๆและก็หลายฮิตมากๆครับส่วนสองครับก็จะเป็นการโจมตีไปด้านหน้าซึ่งจะไกลกว่าหนึ่งหน่อยหนึ่งและก็กว้างกว่าหนึ่งหน่อยหนึ่งนะครับส่วนสามครับจะเป็นการโจมตีทางหน้าจอนะครับสวยงามโคตรๆนะครับ skill ของมันนั้นหนึ่งยิงปืนสองเป็นการเรียกอาแท่งหินกับน้ำออกมาสามจะเป็นการเรียกอุกกาบาตลงมานะครับอลังการโคตรๆครับ ส่วนการเล่นครับก็เล่นง่ายๆครับก็แค่แบบตีๆไปเลยเพราะตัวละครตัวนี้มันมีระยะห่างในการตีอยู่แล้วค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับ และก็ skill วงกว้างด้วย และก็ skill ไม้ตายครับ skill ไม้ตายนั้นค่อนข้างจะสวยงามตามในมังงะเด็ดๆนะครับสวยงามมากๆเลย ส่วนของใส่ครับของใส่ของ gremmy ครับก็เน้นด้านของ เอส พี ครับเน้น เอส พี เน้นค่า cri ไปเลยครับหรือค่า เอฟ ซี เอส นะครับเน้นค่า cri ไปเลย เอส พี กับ cri นะครับเน้นๆไปเลยส่วนลิงก์ครับลิงก์ตัวละครตัวนี้ผมอยากจะแนะนำว่าให้ใส่ลิงก์เพิ่มการโจมตีของท่าโจมตีครับหรือการตี skill เพิ่มเติมขึ้นไปเลยครับเพราะลิงก์ในการลด cooldown นั้นจากที่ผมลองมานะครับตัวละครตัวนี้เวลา cooldown ของ skill นั้นค่อนข้างจะไวมากๆครับ เพราะฉะนั้นครับเพราะฉะนั้นแทบจะไม่ต้องใส่ลิงก์ลด cooldown ก็ได้ครับใส่ลิงก์ในการเพิ่ม damage ไปเลยจะได้ตีแรงๆนะครับ ส่วนตัวละครตัวนี้สามารถเอาไปลงอะไรได้มั่งล่ะเอาไปลงได้เยอะมากๆครับหอคอย quest guild ครับน้ำหอมก็ได้ครับซึ่งถ้าน้ำหอมนั้นเป็นวันที่มีอ่าพวกอลันคาครับเจ้าตัวละครตัวนี้ครับ gremmy ครับสามารถเอาไปลงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะ skill ของมันนั้นวงกว้างและค่อนข้างจะหลายฮิตมากๆครับแล้วก็มี skill ในการช่วยเหลือเพื่อนในการฟื้นคืนชีพได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งรอบนะครับถือว่าเป็นตัวละครค่อนข้างจะเล่นง่ายเล่นดีครับและก็เก่งโคตรๆครับใช้คำว่าเก่งโคตรๆนะครับ gremmy ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับติดตามคลิปนะสวัสดีครับ